สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออยจะพามาดูงานนะคะ งานที่ว่าก็คือการพามาดูคานชั้นลอยค่ะ คานชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆนิดนึง มันไกลไป เมื่อเราเดินเข้ามาใกล้ๆนะคะ เราก็จะเห็นเป็นตะแกรงนะคะ มันไม่ใช่ตะแกรง มันคือเหล็กค่ะ มันคือเหล็กที่ไว้สำหรับเป็นโครงสร้างของคานชั้นลอยนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆอีกแล้วเช่นกัน อันนี้นะคะก็เป็นไม้แบบที่ต้องทาน้ำมันไว้ เดี๋ยวเรามาตรวจดูนะคะว่าระยะของการวางเหล็กนะคะ ที่ช่างได้ทำการวางเนี่ยมันเรียบร้อยไหม สวยไหม อันนี้ที่ชี้นะคะก็คือเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไม้แบบเหล็กนะคะมาประกอบ อันนี้นะคะคือการผูกเหล็กมันก็ต้องได้ระยะด้วยตามแบบที่กำหนดไว้นะคะ ในเอกสารคู่มือเรียกอะไรอะแบบบ้านที่เราจะทำแล้วก็ดูว่าเขาจัดเรียงเหล็กได้ระยะเท่ากันไหม โครงเหล็กโอเคไหม เหล็กเสริม เหล็กหลักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นไม้แบบนะคะที่ทาน้ำมันไว้เพราะว่าเวลาที่ใส่คอนกรีตเข้าไปอะเวลาดึงออกอะมันจะได้ดึงออกง่ายๆ แล้วเขาทำไวเวอร์วันเดียวเสร็จแล้ว คือจะเร็วไปไหนแต่ก็ดีค่ะ มันทำให้เรามั่นใจว่าโอ้บ้านเราเสร็จแน่นอน นี่นะคะเขาก็ผูกไปทั่วเลยค่ะ ที่เป็นคานชั้นลอยนะคะ ข้างล่างที่เห็นก็คือตอหม้อ ตอหม้อสูงเวอร์เวอร์ใช่ตอหม้อไหม ถ้าใช่ตอหม้อ กดถูกใจให้หน่อย ถ้าไม่ใช่ก็พิมพ์บอกมาข้างล่างแล้วกันว่ามันไม่ใช่ตอหม้อ นี่นะคะก็คือบริเวณโดยรอบของเหล็กนะคะที่ผูก นี่คือความแข็งแรงของตัวบ้านค่ะ บ๊ายบาย